เรียบร้อย อย่างดี สวยงาม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สนใจคลีนนิ่ง ติดต่อได้เลยครับพี่น้อง ทีมงานชำนาญ มืออาชีพ ทำงานมามากกว่า 20 ปีขึ้นไป ทีมงานดึกดื่นเที่ยงคืนก็เฮ็ดได้พี่น้อง เฮ็ดงานกลางคืนก็เฮ็ด ยามเว็นก็เฮ็ด ติดต่อได้เด้อพี่น้อง งามๆ สุดยอดเลย จบหน้างานเรียบร้อยครับ พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีครับ